ลูกหลานเนรคุณดีนัก คุณยายคนนี้จึงยกมรดกให้กับแมวของตัวเองครับ นี่คือเรื่องราวของคุณยายคนจริงแห่งเซี่ยงไฮ้นะครับ ที่ยอมยกมรดกร้อยล้านให้กับแมวของตัวเอง ใช่ครับ ฟังไม่ผิดมันคือแมวเหมียวเหมียวที่ไม่ใช่ลูกของเธอครับ หลังจากที่คุณยายหลิวนะครับ ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว โดนลูกทั้ง สาม คนเท ไม่โทรหาไม่มาหาทอดทิ้ง คุณยายเนี่ยทั้งรักทั้งแค้นนะครับเลยจัดการเปลี่ยนพินัยกรรมใหม่ทั้งหมดเลยครับ เธอตัดสินใจยกมรดกกว่าร้อยล้านนะครับ ให้แก่แมวของตัวเอง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ จริงๆก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตามกฎหมายของจีน สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะไม่สามารถรับมรดกได้ครับ เอ๊ะของไทยมันยกให้ได้ไหม คุณยายเนี่ยก็เลยจัดการให้กับคลินิกสัตว์นะครับเป็นผู้ดูแลแทน นั่นก็คือแมวเนี่ยรวยแต่ว่าคลินิกเนี่ยเป็นคนบริหารจัดการนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตจีนก็เลยเสียงแตกเลยครับ บอกว่าคุณยายเนี่ยใจเด็ดมากๆ สมควรแล้วที่ไม่ทิ้งอะไรให้กับลูกหลานที่เนรคุณ แต่บางคนนะครับก็บอกว่าของแบบนี้เนี่ยคลินิกก็ได้ไปเต็มๆเลยนะสิ แต่ว่าอย่างน้อยนะครับนี่ก็คือบทเรียนราคาร้อยล้านบาทสำหรับบรรดาลูกๆนะครับที่ลืมดูแลพ่อแม่ เพราะว่าสุดท้ายนะครับความรักที่ไม่เคยมีให้พ่อแม่เลยเนี่ยอาจถูกแทนที่ด้วยเจ้าแมวสัตว์เลี้ยงน้อยๆที่มันไม่เคยหนีไปไหนอ่าถ้าหากว่าคุณเป็นคุณยายหลิวนะครับ คุณจะยกสมบัติให้ใครครับ ลองคอมเมนต์บอกนิดหน่อยนะครับ